อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 28 นะคะ พี่แป้งจะพาน้องๆไปรับของฟรีนั่นก็คือทรงผมผู้หญิงสีน้ำตาลที่มีโบสีฟ้าแบบนี้ ก่อนหน้านี้พี่แป้งชมเคยบอกน้องๆไปแล้วนะคะว่าทางแมปของเขานะคะมีคนกดไลค์ครบ 120,000 ไลค์แล้วเนี่ยเขาจะเอาทรงผมมาแจกและตอนนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อย ซึ่งเขาแจกเพียงแค่ 50,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะน้องๆและตอนนี้ของออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะพี่แป้งบอกเลยว่ามาทำตอนเย็นไม่ทันแล้วนะคะต้องรับตอนนี้และเดี๋ยวนี้เท่านั้นนะ และเมื่อใส่มานะคะน้องๆมันจะน่ารักแบบนี้เลยค่ะบอกเลยว่าเป็นทรงผมฟรีๆนะคะแล้วก็สวยด้วยต้องมีแล้วแหละเข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันนะว่าทำยังไงบ้างถ้าน้องๆคนไหนนะคะที่กดรับของฟรีชิ้นนี้ทันอยากให้น้องคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อยนะคะว่าได้แล้วนะคะแล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะให้น้องๆกดคำว่าฟรี UGC ด้านขวามือจะได้น้องกดปุ่มสีเหลืองนะคะแล้วก็กดเคลมได้เลยนะซึ่งมันจะขึ้นสู่ Robux แบบนี้นะคะน้องๆกดรับได้เลยค่ะซึ่งจำนวนเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆอยากให้น้องรีบมาทำนะคะใครที่ได้แล้วคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยเด้ออยากรู้ว่าได้กันกี่คน